สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทอง ดำเนินการฝึกสาขาการออกแบบผลิตภัณฑ์ผ้า ระหว่างวันที่ 14 ถึง 18 พฤศจิกายน 2565 ณ สำนักงานเทศบาลตำบลเกษไชโย
ผมนายสุรศักดิ์พัฒนะ นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเกษไชโยครับ อยากให้ชาวบ้านเราได้ร่วมกิจกรรมครับ พัฒนาและมีรายได้กันครับ
ดิฉันนางประเมินรัตน์ทึบสูงเนินค่ะ พอรู้ว่าหลักสูตรนี้มีการนำวัสดุธรรมชาติ อย่างฟางข้าว หาได้ง่ายในพื้นที่ ก็ตัดสินใจรับการฝึก
การส่งเสริมอาชีพเพิ่มเป็นสิ่งสำคัญนอกจากการฝึกทักษะแล้ว ยังสามารถใช้เวลาว่างจากงานประจำมาใช้ประโยชน์ได้ดี มีรายได้เพิ่มอีกด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนายคณาธิป วินทชัย ตำแหน่งครูฝึกฝีมือแรงงานเทคนิคช่างตัดเย็บครับ สำหรับส่วนประกอบที่ใช้ในการทำเป็นสีของฟางข้าวนะครับ ก็จะมีฟางข้าว 5 กิโล น้ำเปล่า 20 ลิตร เมื่อเราทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมีตัวที่มาแปรตามให้เปลี่ยนเป็นสีตามที่เราต้องการนะครับผมก็จะมีพวกขมิ้น พวกปูน หรือว่าพวกมะนาว ขั้นตอนที่1นะครับนำฟางข้าวไปแช่น้ำเป็นเวลา1ชั่วโมงครับ ขั้นตอนที่2นำน้ำ 20 ลิตรส่งลงไปในหม้อ แล้วก็นำฟางข้าว 5 กิโลที่ทำการแช่เรียบร้อยแล้ว ลงไปเคี่ยวนะครับเป็นเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ให้เกิดสีขึ้นมานะครับ จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆเหมือนกาแฟดำนะครับผม จากนั้นก็ใส่ปูนลงไปนะครับ 300 กรัม หรือว่าใส่ขมิ้นก็ได้ครับ 300 กรัม ตามสีที่เราต้องการครับผม ถ้าหากว่าเราต้องการให้ได้เป็นสีเขียวแก่นะครับผมก็ใส่ขมิ้นลงไปนะครับประมาณ 300 กรัม สีมันก็จะเข้มขึ้นมานะครับหากว่าเราอยากได้สีเขียวขี้ม้าก็ใส่สีของปูนขาวที่มาทำน้ำปูนใสครับลงไป 300 กรัม เราอยากให้มันแดงขึ้นมาก็ใส่เป็นน้ำมะนาวอย่างละ300 กรัมโดยประมาณครับผม หลักในการทำให้เกิดสีและก็ลวดลายบนผืนผ้านะคะ เราต้องการให้ตรงไหนไม่เกิดสีก็แค่มีการรัดหรือการพับให้แน่นเท่านั้นนะคะผม ส่วนลวดลายเนี่ยมันก็จะอยู่ที่จินตนาการของเราสำหรับกระบวนการต้มก็จะมีวิธีการอยู่ดังนี้นะคะ เมื่อเราได้ผ้าที่เราทำการมัดแล้ว จะต้องนำไปแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อเป็นตัวช่วยในการให้สีซึมเข้าไปในเส้นใยเนาะ พอเราได้แล้วปุ๊บสะบัดให้มันหมาดๆแล้วค่อยลงไปต้ม ใช้เวลาต้มประมาณ 30 นาทีครับ จากนั้นก็สามารถเอามาคลี่ดูลายได้เลยครับผม
ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอ่างทองที่เล็งเห็นการส่งเสริมอาชีพให้กับเรา และการนำวัสดุธรรมชาติใช้ประโยชน์เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ของพื้นบ้าน ขอบคุณมากค่ะ